เบ็ดครับพี่น้อง เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี คนนี้ก็เดือนก่อน เดือนเยอะเยอะเยอะ นี่กับว่าท่านแข็งแรงก็ได้ครับ โอ้หลายอยู่ครับ เดือนแดงให้เดือนแดง ใช้เนื้อเดือน ไส้เดือน เหยื่อไส้เดือน จกยกบ่ได้ครับ เดี๋ยวขุดขี้กระเดือนกันครับใส่เดือนก่อนครับจังสิไปใส่ให้หน้า หาใส่เบ็ดก่อน ใส่เบ็ดน้ำให้หน้า หมานบ่ ยำแรง เดี๋ยวพยายามแรง กัน บับ หมักเบ็ดน้อยหน่อย ถือปลาซิวก็ อยู่บน เอา หนุนน้ำกันครับมือแรก หมูหรือสีจ้า บ่ได้ปวดมืออยู่ เว้นสิตกดินเหรอเนี่ยน้ำแรง ไปที่ฮอดบ้านก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง บ้านเฮาก็ซ้ำนี่ล่ะ ใส่เบ็ดอยู่ สามสิบ สักเจ็ดหรือสามสิบหลัง สักเจ็ดหลัง เอาอยู่บกระปู
เอา
ปูปูปู ครับใส่ของ มีดาร์กซะเลย อึ๊บ มันละบัดนี้ มันปูละ เลี้ยงนกตุ้งห้องก็มี นกเป็ดก็มี หมาน หลายหลังอยู่ครับ ไว้มือแรกยังมาลุ้นกันครับพี่น้อง เนาะเสือสีได้โตบ่ สีได้จักโตหมดเลย นะครับ ผมไปใส่ให้มันเบิดก่อน